สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือในการพัฒนาในการสร้างเกมนะครับ อย่างง่ายๆนะครับเราจะเรียกว่า Game Engine นะครับ หรือพวก Engine เกมทั้งหลายนะฮะเครื่องมือตัวนี้นะครับ เราจะมันชื่อว่า Game Maker นะครับ เป็นของบริษัท YoYo Game นะครับ YoYo Studio ต่างๆนานา ซึ่งเขาก็มีเวอร์ชันให้เราใช้งานฟรีแล้วก็เสียตังค์นะครับ ของฟรีและดีก็ไม่มีในโลกนะครับ มันก็มีข้อติดขัดอยู่บ้างนะครับ แต่เราก็สามารถเอามาทดสอบแนวคิดในการทำงานเราได้นะครับ มาดูว่าเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการสร้างเกมได้อย่างไรบ้างนะครับ หลักๆของการสร้างเกมนะครับ เครื่องมือก็ประกอบด้วย tool ต่างๆนะครับเล่น Open นะสร้างไฟล์ใหม่ต่างๆนานานะครับแถบเครื่องมือนะครับ แถบในการ run นะครับ ในการสร้าง sprite นะครับ ใส่เสียงใส่พื้นหลังสร้างเส้นทางในการเดินสร้าง Object นะครับ หลักสำคัญของการสร้างเกมคือเราจะนำภาพนะครับ ภาพที่เป็นนามสกุล .gif หรือ .png อ่า png เนี่ย เอามาทำการให้มันเกิดการเคลื่อนไหวโดยการควบคุมของเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะครับ ภาพนั้นนะครับเราจะเรียกว่า sprite นะครับ ฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับ การสร้างเกมคือเราต้องสร้าง sprite ให้เป็นก่อนนะครับเราสามารถสร้างได้สองที่นะครับ คือคลิกที่โฟลเดอร์ sprite คือคลิกขวากับเราคลิกที่รูปตัวแดงๆ กลมๆแดงๆนะครับ เหมือน Pac-Man ตรงนี้นะครับ ผมขอสร้างตรงนี้แล้วกัน คลิกขวานะครับ เลือก create sprite จะได้หน้าตาในการสร้าง sprite ขึ้นมานะครับหนึ่งถ้าเรามีรูปอยู่แล้วเราสามารถโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้เราจะลองสร้างเองก่อนนะครับ เราจะมาที่ edit sprite อ่านะครับกำหนดขนาดนะครับ สร้างเอกสารใหม่เหมือนตัวเหมือนตัว Word เลยนะ สร้างเอกสารใหม่คลิกหนึ่งทีนะครับ ไซส์ขนาดกว้างสามสิบสองสูงสามสิบสองทดสอบก่อนนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ เราจะได้เป็น transparent มาหนึ่งตัวนะครับ ดับเบิลคลิกที่ภาพนะครับ ภาพแรกจะเป็น image ศูนย์นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา หน้าตาคล้ายคลึงกับอ๋อ Photoshop ประมาณนั้นนะครับ ในการแต่งรูปนะครับ เราจะมีรูปอยู่นะครับผมจะเลือกแม่สีขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ในการทดสอบ ผมจะเลือกขอสีแดงแล้วกันเห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็เลือกถังสีเทลงไปได้แล้วนะครับทำอย่างไรต่อ คลิกที่ถูกครับ ได้แล้วครับ sprite หนึ่งทีได้ sprite แล้วครับ ภาพจะเป็น sprite นะครับ คลิกเครื่องหมายถูกอีกหนึ่งครั้งที่ตรง sprite edit นะครับ เราได้ sprite แล้วนะครับ sprite ศูนย์นะครับงั้นเวลาที่เราสร้างเกมเนี่ย เราควรจะตั้งชื่อ sprite นะครับ เพื่อที่จะให้มันไปผูกพันกับเครื่องมืออื่นนะครับ เราจะรู้ว่าชื่อของ sprite ตัวนี้กระทำกับอะไรผูกกับอะไรนะครับ เวลาเขียนเกมเราจะไม่หลงเวลาที่มันเยอะๆนะครับ อันเดียวยังพอดูได้ sprite นะครับ ผมขอตั้งว่า sprite เป็น sprite play นะครับ Sprite Play นะครับ ส่วน Origin นะครับ ตรงนี้คือการ Set Center ก็คือสร้างพิกัดนะครับของภาพนะครับ เราคลิกก็ได้นะครับ มันจะกลายเป็น สิบหก ก็คือตรงกลางของ Center นะครับ ได้ Sprite แล้วนะครับ โอเคไป ต่อมาครับ เราจะสร้างได้ภาพนะครับ เราเรียกว่า Sprite ภาพมันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ มันก็เป็นภาพเฉยๆนะครับ เราต้องกำหนดก็คือกำหนดวัตถุนะครับ หรือว่ากำหนดพฤติกรรมให้กับตัวภาพนะครับ คือเราจะสร้าง Object นั่นเองนะครับ คลิกที่ Object นะครับ Create Object นะครับเอ่อ Object เราก็ตั้งชื่อให้มันสื่อกับสิ่งที่เรานำภาพมานะครับ อย่างเช่นเราเรามี Sprite Play ใช่ไหมครับ เราตั้ง Object Play นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกว่า Object นี้ผูกพันกับอะไรนะครับ Sprite ตัวไหนนะครับ เราก็จะผูกพันกับ Sprite ที่ชื่อว่า Sprite Play นะครับ ต่อมาได้แล้วนะครับ ได้ภาพ ได้ Object นะครับ ได้ภาพได้ Object แล้วทำอย่างไรต่อนะครับ เราต้องมากำหนดพฤติกรรมนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ให้กับวัตถุนะครับ เราก็มาคลิกที่เลือกของ Add Event นะครับเราจะได้เครื่องมือในการที่จะสร้างวัตถุนะครับจะมี Create Destroy Alarm นะครับ Step Collision นะครับ การชนคีย์บอร์ดต่างๆนานานะครับ นี่เป็นเครื่องมือในกำหนดว่าเราจะใช้อะไรนะครับ Create คือแนวคิดเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับว่าเมื่อเกิดเกิดเหตุการณ์หรือเกิดวัตถุนี้ขึ้นมาแล้ว อันดับแรกทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะสร้างเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็สร้าง create ขึ้นมานะครับกำหนดการ create อันนี้ผมจะกำหนดเหตุการณ์ก็คือให้การกดคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดก็มีด้วยกันหลายคีย์นะครับ อย่างเช่น กดค้างนะกดหนึ่งครั้งทำหนึ่งทีนะครับ ปล่อยแล้วค่อยทำนะครับ key press key release ทั้งหลายนะครับผมเลือกคีย์บอร์ดนะครับเอาปุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือปุ่มซ้ายได้แล้วนะครับ เหตุการณ์ กดคีย์บอร์ดลูกศรซ้ายทำอะไรนะครับ เราก็มาดูเครื่องมือนะครับทางด้านขวา เยอะแยะมากมายนะครับ เครื่องมือในการเคลื่อนที่คือ move นะครับ มี main หนึ่ง main สอง control scroll นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่าใช้อะไรก่อน อันดับแรกเลย ด้านซ้ายนะครับ ผมขอเลือกเป็นเครื่องมือ move นะครับ จะมีด้วยกันหลายตัวนะครับ เอาตัวนี้ก่อน ลองตัวนี้ก่อนเลย ลากมาวาง move fix กำหนดทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเราเลือกคีย์บอร์ดซ้าย direction แล้วบอกว่าไปทางซ้ายนะครับ คลิกทางซ้ายหนึ่งที speed คือความเร็วนะครับ ความเร็วใส่ไว้สัก ห้า นะครับ โอเคไป ได้แล้วนะครับ เอาลองอีกทีครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ลากเครื่องมือมานะครับ คลิกเลือก direction เป็นขวา speed เป็น ห้า เหมือนกันครับ โอเคไป ได้ซ้ายขวาในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ วัตถุมีภาพ เอามาผูกกับวัตถุ วัตถุกำหนดเหตุการณ์ในการเล่น คลิกซ้ายไปซ้าย คลิกขวาไปขวานะครับ ความเร็ว speed ที่ ห้า ต่อมาเอามันไปอยู่ที่ไหนล่ะนะครับ มีตัวเล่นแล้วก็ต้องมีที่อยู่ให้มันนะครับ เราก็จะสร้างที่ room นะครับ คลิกที่ room ครับ คลิกขวาเลือก create room ครับ จะได้ไซส์พื้นที่ของห้องขึ้นมานะครับ พื้นที่ขนาด setting อ่า พื้นที่ก็คือ หกร้อยสี่สิบคูณแปดร้อย นะครับ ตัวที่ setting ได้ background ยังไม่ต้องใส่มันนะครับ Object ก็คือ Sprite นะครับ คราวนี้เราจะเอา Object เนี่ยไปวางในห้องนะครับ ก็วางคือเราจะให้กำหนดพื้นที่ในการเล่นว่าจะเริ่มจากตรงไหนของห้องนะครับ ผมในการเลือก Object ก็คือคลิกซ้ายตรงพื้นที่ว่างนะครับ จะขึ้นชื่อ Object ให้เรา คราวนี้เรามี Object อยู่ตัวเดียวนะครับ มันก็เลยขึ้น Object Play นะครับ ผมวางไว้ตรงกลางห้องนะครับ คิดว่ามันกลางแล้วกัน จากนั้นก็กดที่ Play ครับ มันมี สอง Play นะครับ ก็คือ Play เลยนะครับ คือ Run Run ไปเลยนะครับ กับ Debug นะครับ ข้อดีของ สอง ตัวนี้คือตัวนี้จะ Run เลยนะครับ โดยไม่บอกหน้าจอในการที่จะ Debug ให้เรานะครับ แต่ Debug เนี่ยข้อดีคือเวลามัน Run ไปแล้วมันเกิด Error ตรงไหนเนี่ยมันจะฟ้องให้เราเห็นนะครับ ผมเลือกสีแดงแล้วกันนะครับ คลิกปุ๊บ โอ้ มาแล้วนะครับ ลองดูสิครับ กดซ้ายไปซ้าย กดขวาไปขวา อ้าว ปล่อยแล้วทำไมไม่หยุดล่ะนะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดเพราะว่าเราไม่กำหนดเหตุการณ์ให้มันว่า ถ้าเราปล่อยแล้วให้มันทำอะไรนะครับ เราต้องไปสร้างเหตุการณ์ให้มันครับว่า ถ้าปล่อยคีย์บอร์ดแล้วให้มันหยุด อ่า ทำอย่างไรนะครับ หยุดไปก่อน เพิ่มครับ คลิก ดับเบิลคลิกที่ Object ครับ เพิ่มเหตุการณ์ให้มันนะครับ ก็คือถ้าเราไม่กดปุ่มแล้วทำอะไรนะเลือกที่คีย์บอร์ดครับ เลือกที่ non key นะครับ เลือกการเคลื่อนที่ครับ move ถ้าไม่กดคีย์บอร์ดนะครับ direction ก็ให้อยู่ตรงกลาง ก็คือไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ speed เป็นศูนย์ รันดูครับ หยุดไหมคราวนี้กดหนึ่งทีปล่อย กดปล่อย กดปล่อย กดค้างวิ่ง กดค้างวิ่ง ปล่อยหยุด กดค้างวิ่ง ปล่อยหยุด โอ้ ได้แล้วนะครับ เอาให้มันเสร็จครับ คีย์บอร์ดครับ up ลากขึ้นมาครับ บน ห้า ขึ้นบนแล้วก็ลงนะลงล่าง ห้า โอเคไปนะครับ ฟึบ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 โอ้เคลื่อนที่ได้แล้ว เอาครับ เริ่มเห็นทางสว่างของการเขียนเกมแล้วนะครับ อ่า นะครับ โอเค part แรกของการเคลื่อนที่วัตถุนะครับ Sprite นะครับ เราได้แล้ว